ตอนนี้มาถึงหน้าวัดแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมลงจากตุ๊กตุ๊ก พี่เขาก็มาส่งนะครับ ตั้งแต่สวนพฤกษามาถึงหน้าวัด เดี๋ยวผมต้องถอดรองเท้าข้างในหรือเปล่า เข้ามาในบริเวณวัดแล้วนะครับ เมื่อกี้มีการตรวจกระเป๋านะครับ เผื่อใครพกของ ที่ ผิดกฎเข้ามาในวัดนะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้ถอดรองเท้านะครับ น่าจะตรงข้างในโบสถ์นะครับ ที่ต้องถอด คนก็เริ่มมากันเยอะนะครับ ตอนเย็น เพราะว่าที่วัดตอน 6:30 นะครับ จะมีการแสดงของ คนในพื้นที่นะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ วัดนี้ก็ถือเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งใน ศรีลังกานะครับ น่าจะเป็นวัดที่สำคัญที่สุดเลยด้วยซ้ำนะครับ บริเวณรอบนอกวัดนะครับ แต่ผมต้องไปฝั่งนี้นะ เพราะว่าชาวต่างชาติมาฝั่งนี้นะ ทางเข้าของชาวต่างชาติอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวผมต้องไปซื้อตั๋วก่อน แล้วก็ต้องถอดรองเท้านะ เดี๋ยวผมต้องฝากถอดรองเท้า ผมดูราคาก่อน Entrance ศรีลังกา ไทยแลนด์ เนี่ยผมไทยแลนด์ผมได้ส่วนลดด้วยนะเนี่ย จากประเทศไทยแลนด์และเมียนมานะครับ อินเดีย เนปาล ปากีสถาน 1,500 รูปีนะครับ ถ้าประเทศอื่นๆก็ 2,000 นะครับ เนี่ย เป็นชาวพุทธเหมือนกันนะครับ ก็เลยราคาถูกกว่า One person from Thailand.
How many?
One.
Thailand, 1,500 change money, one no change.
มาจากไทยมีส่วนลดนะครับ ชาวพุทธ 1,500 รูปีนะครับ ถ้าประเทศอื่น 2,000 นะครับ ก็โอเคนะครับ Thank you. ผมกำลังเดินเข้าไปที่สักการะนะครับ ในโบสถ์นะครับ ต้องสำรวมหน่อยนะครับ เข้ามาในตรงนี้ต้องถอดหมวกด้วยนะครับ ไปไหนต่อแล้วเนี่ยคนเยอะนะเขาถ่ายรูปกันตรงนี้
Now this shape.
ผมไม่ไกลนะเดี๋ยวผมต้องเดินตามตรงที่คนไปเยอะนะครับผมยังไม่เห็นพระพุทธรูปเลยนะ น่าจะอยู่ด้านบนนะครับเป็นเจดีย์เล็กๆที่อยู่ข้างในนะ เขาเอาดอกไม้กันมาจากไหน เขาก็มาสวดมนต์กันตรงนี้นะครับ เขามานั่งสวดมนต์กันตรงนี้นะ
Hay pelos, no puedes ver, está en dentro de pagoda. Pero también sí. Hay clavícula, está en pagoda. Dentro. Clavícula de Buda también está en pagoda.
ข้างในน่าจะเป็น ฟันของพระพุทธเจ้านะครับ
Sette pagode. Many gold chain, many same. Ceremony time open the door. Yeah. It's on lotus flower.
เมื่อกี้เราขึ้นไปสักการะ พระเขี้ยวแก้วนะครับ หรือว่าเป็นฟันของท่าน พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ที่เขาว่ากันว่ามาจากอินเดียนะครับ ตรงนี้เป็นวิวจากด้านบนนะครับ เหมือนที่ไทยนะครับ แต่จะศิลปะคนละแบบ จริงๆมีโชว์ตอน 6:30 นะครับ แต่ว่า ตอนนี้เพิ่ง 4:30 ผมคง อยู่รอไม่ไหวครับ เพราะว่าต้องไป เดินดูที่อื่นต่อ เดี๋ยวผมไปเดินดูข้างนอกแล้วกันนะครับ นี่นะครับด้านหน้า Hi. เดี๋ยวผมเดินกลับไปเอารองเท้าก่อนนะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะออกไปจากวัดนะครับ คนเดินไปแถวนู้นเยอะ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปดูนะครับว่ามีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปเดินดูริมทะเลสาบกันครับ ตรงนี้จะเป็นทะเลสาบนะครับ ข้างๆ ตรงข้างล่างวัดนะครับ ตรงนี้ครับ เป็นทะเลสาบ อยู่ข้างล่างวัดนะครับ ผมเห็นคนเดินไปข้างหน้าเยอะเลย น่าจะมีโชว์ตอน 5 โมงเย็นนะครับแถวนี้ ผมถามพี่ตุ๊กๆเขาบอกว่ามันมีโชว์ตอน 5 โมงเย็นนะครับ เนี่ยครับ ผมเจอป้ายแล้ว จะมีโชว์ตอน 5 โมงเย็นนะ ต้องไปดูข้างบนด้วย
Dancing today, entrance here. Entrance.
The Kandyan dancing in the main entrance, yellow barrier, turn to left hand.
I don't understand that.
There's a Kandyan dance.
Dance.
Yeah.
Oh.
Entrance here.
Okay, thank you.
Left hand.
5 p.m.
5 minutes, sir, booking the seat, buy the ticket. I like the booking the seats.
Okay, thank you.
Lot of people.
Thank you, sir.
From Japan.
No, I'm from Thailand.
Thailand, I like the Buddhist people.
Yes, Buddhist.
Yeah.
I come to temple.
I like the Buddhist.
Yes,
Yeah.
me too.
After people like the temple.
Yes, already.
Morning. Yeah, I like morning. Yeah. It's good.
Good, good.
Sri Lanka, only number one.
Yeah, I know.
Buddha Sri Lanka, Buddhist two temple there.
Yeah, I know.
All?
Good temple.
Yeah,
Yeah.
one. This place.
Okay, up there.
Yeah, entrance.
Okay.
Another place on the Red Cross.
Okay.
The best dance place.
Thank you.
This place. How is Sri Lanka? It's good?
Yeah.
How many dates Sri Lanka?
กำลังไปซื้อตั๋วดูโชว์แดนซ์ศรีลังกานะครับ
Yeah, it's coming there.
โอเค
One.
How much?
2,000 rupees. Are you cut then?
2,000.
Yes, government price, okay?
Thank you.
Thank you.
Thank you.
This is.
ซื้อตั๋วมาแล้วครับ ตอนนี้เป็นงานศิลปะ เดี๋ยวผมหาที่นั่งใกล้ๆดีกว่า ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย จองแล้ว Reserve แถวล่างถูกจองหมดแล้ว จองหมดแล้ว ตรงข้างหลังก็ถูก มันมองไม่เห็นนะครับ ตรงข้างหน้าก็ถูกจองหมดแล้ว โอเค ผมนั่งชั้นล่างแล้วกัน อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะมันถูกจองอ่ะเราไปนั่งได้นะ ผมนั่งด้านหลังตรงนี้นะ โซนหน้าเขาจองหมดแล้วเขาติดป้ายจองไว้ ส่วนใหญ่เข้ามาเป็นทัวร์ ส่วนใหญ่ที่เข้ามาดูตรงนี้จะมีแต่ชาวต่างชาตินะครับ เขาก็เลยแบบมาเป็นกลุ่มแล้วก็มาเป็นทัวร์ส่วนใหญ่ทัวร์จะจองให้เขานะ ไม่สามารถที่จะนั่งข้างหน้าได้เลย ต่อให้คุณจะจ่ายค่าตั๋วเท่ากันแต่ว่า เขาจองคุณก็ได้นั่งหลังอยู่ดี บางคนก็มาทีหลังผมนะก็ได้นั่งหลังผมไปอีก ก็มีคนมาขายของที่ระลึกขายขนมนะ